คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมี
คำปลอบใจ
กลับมาแล้วค่ะ
มีคำว่าสบาย
กลับมาแล้ว
มาแล้วเหรอแม่ชอบไผ่พงศธร
กลับมาแล้วเร็ว
ก็กลับมาแล้วล่ะครับยังไงก็ขอบคุณทุก
ค่ะ
SMS ทุกข้อความนะ
ค่ะ
ที่ส่งมายังรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วของเรา ขอให้ผู้จัดรายการทั้งสองจงมีแต่ความสุขคงจะเป็นอย่างนั้นนะเห็นแต่ความสุขเดี๋ยวตามมา
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะฮะที่แล้วขอให้อยู่คู่รายการไปนานๆเจริญพรโยมเช่นกันนะ <laughs>
เอาต่อพี่เลี้ยง
ปีใหม่แล้วปีมีแต่ความสดชื่นนะปีนี้ 2515 เดี๋ยวดิไปรีบไปไหนแล้ว
พี่เลี้ยงเข้าช่วงอะไรต่อไป นะ
<laughs> รีบไปไหน
จะรีบไปไหนเดี๋ยวเวลาหมด
เราเหรอใช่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 เอ้ามันมีข่าวรั่วๆที่ช่วงนี้
นะ ค่ะ
ข่าวรั่วๆซึ่งเราจะนำมาเสนอกับการเป็นการแกล้งคนของต่างประเทศเขาแกล้งกันเนี่ยเขาอำกันไปสุดเลยแต่เขาไม่โกรธนะ
ข่าวรั่วๆอะไร ค่ะ เขาไม่โกรธค่ะ
เป็นการแกล้งแบบไม่รู้ตัวไม่รู้
ฝรั่งเนี่ยเขาเป็นอะไรที่อำแรงๆแล้วเขาก็ไม่โกรธ
เหรอ เหมือนวันชาติของฝรั่งเศสเขาจะอำกันแบบโอ้โหสุดๆเลย
ค่ะ ถูกต้อง
ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยแหละ
ถึงขนาดเอา รถไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะพังๆก็ยังไม่โกรธ
นั่นแหละ วันชาติฝรั่งเศสมันจะเขามีการอำกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากเลยเคยทำงานร่วมกับฝรั่งเศสอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่คนไทยไม่ได้นะอ๋อเป็นฝรั่งเหรอ
คนไทย นะครับอยู่ทำงานอยู่ฝรั่งเศสแล้ว
ไปทำอะไร
อยู่ธนาคาร Banque de Paris
ไปทำอะไร
Banque Nationale de Paris
เหรอ
ครับผม
ไปทำอะไร
เป็นพันโลง อย่างผมเนี่ยจะเป็นรองกรรมการผู้จัดการแบงก์ ผมไปขี้ข้าเขาอยู่ฝรั่งเศส ไม่เนี่ยอยู่ถนนวิทยุเนี่ยแบงก์ฝรั่งเศสเขาอยู่นี่
อ๋อเหรออ๋อไปเป็นภารโรงเขา
ไม่อะก็ดูแลให้เจ้านายติดตามเจ้านายไปว่างั้น
เออก็ยังดีก็ได้เข้าไปทำเนาะ
น่ายังเข้าไปทำก็ยังดี
อ่ะต่อจ้ะ ค่ะ
นั่นแหละเขาจะบอกให้ว่าเขามีการแกล้งกันเขาจะอำกันแรงมากหนักมากแต่เขาไม่โกรธกันแต่ประเภทหนักจนร้องห่มร้องไห้เลยก็มีอ่ะ
ค่ะใช่
เล่นกันอย่างนี้เลยแต่ที่เมืองนอกเนี่ยก็มีอะไรแปลกๆนี่แหละจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการแกล้งคนแบบไหนหรือจะอำกันหนักขนาดไหนไปเข้าสู่ในช่วงยำข่าวรั่ว <laughs>
กลับมาแล้วค่ะ
ยำข่าวรั่วในช่วงนี้เขาบอกเป็นการแกล้งกัน
ค่ะ
แบบสนุกสนานของชาวต่างชาตินะ ซึ่งทางเจ้าของร้าน ให้คุณเหยื่อที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเนี่ยนะฮะมาช่วยเก็บของที่ตกบริเวณพื้นหน่อยสิเขาบอกมาเก็บของให้หน่อยที่มีน่องขาสวยๆงามวางอยู่ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูครับ ว่าเขาจะตกใจเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยครับในช่วงนี้ เขาน่องมาวางไว้เห็นไหม
นี่
เอาน่องอุ้ยเห็นไหม
อุ้ย
เอ้ยน่องเตะเอาแกงเห็บโอ้ยยังไงวะ อันเก็บของให้แน่เอ้ยเก็บของให้ใครแน่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหยังมาเตะดาบกันเนี่ย เอาข้ามไปแล้ว เก็บของนี่ค่ะโอ้ยโอ้ยเอาอีหยังมาโอ้ยขาไหม มาจากไหนเนี่ย ขาอย่างนั้นนะ อีหยังไงอยู่แต่ว่า มาเตะดากเขาอย่างไรนั่น
เอองงเกาหัวเลย
อีหยังมาขามันคือต้องสีสภามาคือกันขามาต่อกัน
เกาหัวเลย
เก็บของให้แน่ก็ตุ๊กโอ้ย
อ้าว
ยังมาจากไหน โอ้ย ไอ้เตะเจ้าเตะข่อยข่อยบ่ได้เตะเจ้าได้นั่นน่ะขานั่นน่ะยังไม่เห็นเลยนั่นน่ะเอา ยังมาตกใจโอ้ยยัง มาแต่ใส่ละขาน่ะขาไผ่มาหันมาเตะ
นี่นี่
ขามันคือดิ้นได้อีเนี่ยโอ้ยจักแล้วก็บ่ฮู้ข่อยนั่งอยู่นี่ข่อยบ่เห็นเอ๊ะไปเบิ่งนั่น นั่นเนี่ยเอาแล้วมีการโยนคืน <laughs> โอ้เอาเบิ้งกล้องนั่นนะเขาอำกันเล่นๆหรอกจ้านะ
นี่ เป็นไงบ้างตลกไหม
พอจบแล้วเขาจะบอกเอาดูกล้องนะเป็นรายการล้อเล่นนะอะไรพวกนี้
ล้อเล่นเขาก็จะไม่ได้โกรธค่ะใช
ต้องเฉลยต้องเฉลย่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาโกรธแย่เลยนะ
ค่ะเอาต่อไปเข้าช่วง
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสบดีพฤหัสบดีนะครับเด้อดวงชะตาชีวิตคนวันพฤหัสบดีสิเป็นยังไงไปเข้าสู่ในช่วงสิรานีหา
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้วันพฤหัสบดีครับคุณเจครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพรุ่งนี้วันพฤหัสเขาบอกว่าการงานนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นการทำงานเป็นทีมจะมีประสิทธิภาพดี
อ้าว นี่
ตามเป้าหมายการเดินทางไกลจะได้รับความสำเร็จ
โอ้โหเยี่ยม
เลิศนะคะอ้าวต่อไปการเงิน
ไปการเงินดีไหม
จะมีเรื่องที่ต้องจ่ายไม่คาดฝันเป็นการจ่ายออกไปในบางสิ่งที่เจ้าชะตาพึงปรารถนา นะคะแต่จ่ายออกไปแล้วได้ของที่ถูกใจกลับมาแน่นอน
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ในช่วงนี้ให้ระวังการใช้จ่ายไว้บางอย่างนะคะอาจจะมีผลเสียในระยะยาวก็ได
โอ้้ต้องระวังนิดนึงนะ
ค่ะ ความรักไหมคะความรัก
เป็นไงครับ
มีโอกาสคบหากับคนใกล้ตัวมีความจริงใจกับเต้าชะตาเป็นอย่างมากความสุขความสมหวังในเรื่องความรักยังสามารถมีขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ก็ดีความรักก็ดีการเงินก็ดีแต่ระวังนิดนึง และการงานก็ดีเยี่ยมเลยวันพฤหัส
เอาสีไหมคะสี
สีที่เป็นมงคลของวันพฤหัสครับ
แดงกับสีขาวค่ะ
พรุ่งนี้ใส่แดงไว้ขาวไว้ก็ได้เลยเป็นมงคลโชคลาภจะมาเลยละ
เอาโต๊ดไม่โต๊ด
โอ้ยไม่ใช่ตัวหวย
เอาไม่ใช่ หรอกอะ
ครับเอาเลขเป็นมงคล
เอาเลขเป็นมงคลคือเลข1เลข5เลข8
นะ อะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเลขให้รักษาระดับเลข1เลข5เลข8นะตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งใน 3ตัวนี้แน่นะ
ใช่ค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้นะคะหรือเอาไปทั้ง3ตัวนี้ก็โอเคนะคะ
อ้าว ก็โอเคอ่ะ
เรามา
ช่วง
คำ
สมบัติสำนวนของ Thai เรา
ค่ะ
วันนี้ขอเสนอคำเว
ว่า
หน้าไหว้หลังหลอก หน้าไหว้หลังหลอกไปยังไงไปดูกันหน้าไหว้หลังหลอกหมายความว่าต่อหน้าทำอีกอย่างลับหลังก็ทำอีกอย่างต่อหน้าเราทำว่าจริงใจทำว่าพูดดีแต่ลับหลังเราด่าเราเช็ดเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอก คนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นจะทำอะไรก็อย่าไปหน้าไหว้หลังหลอกก็แล้วกัน
ใช่ค่ะเอาละค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดแล้ว
ทำอีกอย่างลับหลังอย่าง แต่จริงๆเนี่ยหน้าไหว้หลังหลอกไม่ใช่อย่างนี้
ฮะ
หน้าไหว้นะจะทำให้ดูสำนวนหน้าไหว้เอากล้องมา
กล้องหน้าไหว้
หน้าไหว้
ค่ะ ค่ะ
นะ หลังหลอกก็หรอ เฮ้ยมันหลอก ไม่มองไม่เห็น
เอาละค่ะวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะเราจะบอกกับคุณผู้ชมว่าวันนี้เราแจ๋วหลบอีกแล้ว
จบแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วของเรา
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเปลี่ยงพรางบอกรักขึ้นมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจา